อินทรีย์ห้าในโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ก็คือกำลังความเป็นใหญ่ห้าอย่างนะคะ อันดับแรกก็คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ศรัทธา วิริยะ สมาธิ สติ ปัญญา ทั้งห้าอย่างเนี่ยเมื่อเป็นใหญ่แล้วนำหน้าแล้วความเป็นใหญ่ก็คือผู้ที่นำหน้าหน่วยกล้าตายหรือผู้ที่ ออกทัพก่อนเป็นแม่ทัพนั่นเองนะคะ ผู้ที่กระโดดไปนะคะ หน้าทัพนั่นเองนะคะ ใครที่ ได้ชื่อว่าอินทรีย์ห้าผู้ที่มีกำลังนะคะ เป็นความเป็นใหญ่เลย เป็นผู้ที่ทำอะไรก่อนเพื่อนนะคะ นะทำอะไรต้องกระโดดเข้าทำก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำก่อน แต่เป็นสิ่งที่เป็นกำลังนะ คำว่าศรัทธาเนี่ย เป็นปัญญานะคะ เป็นปัญญาในการไม่ได้เชื่อแบบงมงาย แต่เป็นความเข้าใจ นะ เป็นปัญญาเป็นความเข้าใจนะคะ อันดับแรกเนี่ยนะไม่จะเป็นศรัทธา นะวิริยะสติสมาธิปัญญา เมื่อสิ่งเหล่านี้นำหน้าแล้วย่อมทำให้เกิดอินทรีย์ห้ากำลังนะคะ ความเป็นใหญ่ของกำลังดังกล่าวนี้นะคะ อย่างเช่นเราศรัทธาที่จะ เจริญอานาปานสติอย่างนี้นะ ศรัทธาที่จะรักษาศีลทำสมาธิ ศรัทธาที่จะทานรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนามยปัญญา เมื่อเรามีความเป็นใหญ่ในศรัทธาตรงนี้นะ มันจะไม่มีอะไรทัดทานได้ มันเป็นกำลังวังชาที่ นะ เจ้าตัวนะคะ เจ้าตัวหรือผู้ที่มีความรู้สึกเช่นนี้นะคะ มีความมุ่งมั่นแน่วแน่ตั้งจิตมั่นมากมายนะคะ ไม่ต้องถูกบังคับ ไม่ต้องถูกกฎเกณฑ์ระเบียบนะคะ ให้ทำแต่ว่าเกิดจากจิตภายในนะ ศรัทธาตัวนี้มันเกิดจากสติปัญญาภายในว่าสิ่งที่เราจะทำตรงนั้นมันมีประโยชน์แน่นอน มันทำให้หลุดพ้นจากทุกข์นะคะ ความศรัทธาก็คือเป็นปัญญานะคะ เป็นปัญญาเห็นชอบนั่นเองนะคะ เป็นสัมมาทิฏฐินะคะ เป็นสัมมาทิฏฐิไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงาย แต่เป็นความเข้าใจนะคะ เป็นความเข้าใจที่มีหลักเหตุหลักผลนะคะ แบบพุทธศาสตร์ ไม่ใช่แบบไสยศาสตร์นะคะ มันแตกต่างกันตรงนี้นะ ไสยศาสตร์หรือ อันอื่นๆนะคะ มันยังเป็นความเชื่อนะคะ ที่แบบคิดเอาคาดเดาเอานะคะ แต่หลักพุทธศาสตร์นะเชื่อด้วยเหตุด้วยผล นะคะ เป็นปัญญานะคะ รู้แจ้งด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติปัญญาญาณที่พิสูจน์แล้วลงมือแก้สมการแล้วเจอแล้วนะคะ เจอสัจธรรมความจริงแล้วจึงศรัทธา พอเกิดศรัทธานำหน้าแล้วความเป็นใหญ่ในศรัทธาแล้วเนี่ย สิ่งอื่นๆมันจะตามมานะ อย่างเช่น พอศรัทธาแล้วจะมีความเพียร เพียรสี่อย่างนั้นนะสัมมาประธานสี่มันจะตามมาเลย เมื่อเจ้าตัวมีความเป็นใหญ่ในเรื่องศรัทธาในเรื่องความเชื่อแบบสติปัญญาญาณจะเกิดความเพียรขึ้นก็คือสัมมาประธานสี่เพียรนำเอากิเลสออกนะคะขัดเกลาเอากิเลสออกก็ด้วยการเจริญอานาปานสติทานรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาปัญญาเนี่ยทำให้กิเลสนะคะที่มันฝังแน่นอยู่ในจิตในใจเนี่ยตั้งกิเลสอุปกิเลสอนุสัยกิเลสให้มันหลุดล่อนไปหลุดล่อนไปจนหมดนี่นะตั้งอกตั้งใจอย่างนี้นะเรียกว่า วิริยะนะคะวิริยะอินทรีย์นะคะวิริยะ พอนำกิเลสออกแล้วก็จะเพียรทำไปเรื่อยๆนะคะเพียรอยู่กับลมนั่นแหละ เพียรสังเกตจิตใจสังเกตเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลานี่นะ มันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีบาปอกุศลนะความไม่ดีทั้งหลายหลุดล่อนไปหลุดล่อนไปหลุดล่อนไปนะทำให้เจ้าตัวนะคะ ชำระจิตให้สะอาดได้นะคะเอากิเลสออกไปแล้วก็เพียรต่อไปเพียรเพ่งเผากิเลส นะคะกิเลสสิ่งที่มันดับไปแล้วมันจะไม่ขึ้นมานะเพราะว่ามันดับไปแล้วมันดับสนิทไม่มีส่วนเหลือนะ จากนั้นก็เพียรต่อเลยนะคะเพียรเจริญภาวนามยปัญญาศีลสมาธิปัญญาก็จะปรากฏให้เห็นนะคะเพียรต่อไปเนี่ยกุศลมันจะเกิดนะ เมื่อเพียรเพ่งเผากิเลสในกุศลมันจะเกิดตรงนี้แหละพอกุศลมาเกิดแล้วเราก็เพียรต่อเนื่องนะคะทำเข้มข้นต่อเนื่องตั้งมั่นแน่วแน่มีอินทรีย์ห้าในด้านความเพียร กิเลสกุศลที่มันเกิดกิเลสมันดับไปแล้วกุศลเกิดกุศลเกิดแล้วมันก็จะไม่หายไปไหนนะมันจะ ตั้งมั่นแน่วแน่อยู่ในจิตใจของผู้นั้นนะคะของเจ้าตัวนั่นเอง นะคะเป็น วิริยะอินทรีย์นะคะอันดับแรก นะศรัทธาอินทรีย์อันที่สองวิริยะอินทรีย์อันที่สามสติอินทรีย์ พอวิริยะตั้งมั่นแน่วแน่เพียรสี่อย่างสำเร็จเกิดสติสัมปชัญญะนะ กิเลสมันดับไปเนี่ยสติสัมปชัญญะจะเกิดขึ้นนะคะสติอยู่ภายในนะคะอยู่ในฐานทั้งสี่สติอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมก็จะรู้ทันหมดเลย นะกายเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงยังไงจิตคิดอะไรขึ้นมานะธรรมารมณ์อะไรขึ้นมานะคะกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยจะรู้ทันเลยเป็นสติอินทรีย์ความเป็นใหญ่นะคะก็จะทำให้ผู้นั้นเข้าสู่การบรรลุธรรมง่ายขึ้นนะคะพอสติอินทรีย์แก่กล้าตั้งมั่นแล้วเนี่ยนะ สมาธิมันก็จะตั้งมั่นนะคะความตั้งอกตั้งใจในการในเจริญสมถะเจริญอานาปานสติเป็นสมถะและวิปัสสนามันก็จะเข้มข้นขึ้นนะคะ เป็นสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธินะคะ ปฏิบัติจนเข้าสู่ฌานหนึ่งนะคะวิตกวิจารนะคะดับไปแล้วนะเข้าสู่ฌานสองปีตินะคะ ขุดเอา สัญญาความจำต่างๆที่มันอัดแน่นนะเป็นสังขารออกไปจนหมดแล้วนะ ก็จะทำให้ นะเข้าสู่จิตที่สงบเยือกเย็นนะคะสงบสุขเป็นเข้าสู่ฌานสาม พอสงบสุขอยู่ในฌานสามนะคะ ก็เพียรต่อไปนะคะเพียรต่อไป เพียรเพ่งเผากิเลสไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จิตจะถอยจากอัปปนาสมาธิในฌานสามนะถอยออกมาอยู่ในอุปจารสมาธิในฌานที่สี่เข้าสู่ฌานวิปัสสนาญาณจิตเป็นจิตเป็นเอกคตาตั้งมั่นแน่วแน่อยู่ตรง นะคะในฌานสี่นะคะ พยายามนะคะเพียรเพ่งเผากิเลสจนกว่ากิเลสดับไปเข้าสู่ความเป็นนิโรธนะคะนั่นแหละเข้าสู่ทางเดินสายมรรคมีองค์แปด เมื่อศรัทธาอินทรีย์แก่กล้า นะคะ วิริยะอินทรีย์แก่กล้าสติ อินทรีย์แก่กล้าสมาธิอินทรีย์แก่กล้าปัญญาเกิดนะคะปัญญาเกิดก็ ไม่มีอะไรที่จะคัดค้านลบล้างได้นะคะ ปัญญาบารมีเกิดเป็นสติปัญญาญาณแยกแยะดีชั่วอันไหนดีอันไหนชั่วเห็นแล้วเห็นหมดแล้วอันไหนเป็นกิเลสอันไหนเป็นบาปอกุศล อันไหนเป็นมงคลนะคะรู้แล้วแยกแยะได้แล้วทำให้เกิดสติปัญญาญาณนะคะเข้าสู่สัมมาสัมโพธิญาณได้นี่แหละ เรียกว่าอินทรีย์ห้าความเป็นใหญ่นะคะในศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญาก็สำเร็จนะคะก็สำเร็จนี่แหละครับเป็นนะโพธิปักขิยธรรมนะคะหมวดหนึ่งในนะคะทั้งสามสิบเจ็ดหัวข้อนะคะ แบ่งเป็นเจ็ดหมวดอันนี้ก็รู้สึกจะเป็นหมวดที่สี่นะคะเรียกว่าอินทรีย์ห้านั่นเองค่ะ ก็เป็น บาทฐานที่ทำให้ผู้ปฏิบัติเข้าสู่การบรรลุธรรมได้ง่ายขึ้นเพราะว่าอินทรีย์ห้าคือความเป็นใหญ่ในด้านศรัทธาวิริยะ สมาธิสติปัญญานะคะครบวงจรเลยนะคะศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญาจะอันไหนมาก่อนอันไหนตามหลังก็ก็มันก็ต้องทำพร้อมกันอยู่แล้วนะคะนะคะก็ว่าเรียงเรียงไปนะคะอาจจะเรียงอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังมันไม่สำคัญนะคะสำคัญที่ว่าเราทำไปพร้อมกันเป็นมรรคสมังคีนั่นเองค่ะเรียกว่า อินทรีย์ห้านะคะใน